เฟยมีความลับเลยเปล่า
เฮ้ย อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแบบนี้จะไปมีได้ยังไงล่ะ
จะไม่มีอะไรจริง ๆ เลยเหรอ
ก็มีแต่เกมที่เล่นกับพวกเธอ แล้วก็บาบาบา
อื ม อืม ไหน
อ่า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 ลองดู
เฮ้ย นี่นะเฟย
หืม
ลับสุดยอด
อืมก็ก็รับสุดยอดแต่ก็พวกเธอก็รู้หมดนะ
อะไรเนี่ย มันลับยังไงเนี่ยเฟยฮะ ฮะ
ก็งานไงความลับทางราชการรู้จักเหรอ
อ๋อ แล้วเนี่ย
ก็งานเหมือนกันนั่นแหละแค่ไม่ได้รับละมั้ง ปกตินี่หึถ้าเกิดชอบดูเซฟไปก็ได้นะไม่ได้ห่วง
อืม แต่ว่าอันเนี้ย
ก็ก็คนที่อยากได้ไง
อ๋อไม่ใช่ว่าได้อยู่แล้ว
ยังไม่ได้เขายังไม่ยอม ไม่มีแล้วจะโอ๊ยจะคาดหวังอะไรนักหนาไม่มี
จริงเหรอ
ออกไปมีภารกิจต้องทำเยอะ
ลิง
ว่ายังไงจ๋า
มีความลับกับตาบ้างเปล่า
มีเยอะแยะเลย
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะงั้นขอดูหน่อยดิ อะไรห้ามเปิด รู้นะแกอะจะแอบเข้ามาสินะ จะเข้ากี่โฟลเดอร์เนี่ย ไหนมาดูดีกว่าว่าแกจะสามารถพบทางสว่างได้หรือเปล่า มาเลยเริ่มเลย
ไปตุกตาพี่เขามีเวให้เลือกหลายเวเลยเว้ยแก
New folder หึ
วัน
เออ
ไม่มีอะไรเลยตา นี่มันเป็นแค่โฟลเดอร์ของคนเหงาเฉยๆเออ
อะ
อะอะ
อะ
ฉันชอบนักร้องลูกทุ่งคนนี้
มันเด็กจุกเปรตอยู่ด้วยไม่ได้แล้ว จูจู
ขา
ปกติแล้วห้องจูจูก็เป็นสุสานขวดนี้เนอะ
อืม ใช่
แล้วคอมจูจูเป็นไง
ความจูแบบว่าไม่มีอะไรนะใช่
อ๋อจริงเหรอไหนไหนไหนขอดูหน่อยนะ
ใช่โอ๊ยอย่าไม่ได้ห้าม
เดี๋ยวจูจู ตาแบบเหมือนเหมือนเห็นลากูน่าจูจูประมาณหนึ่งร้อยคนอยู่ตรงเนี้ย แต่
อะไรเหรอ
เราควรจะแบบว่าคุยกันก่อนเนอะอย่าแบบอย่าเพิ่งผีผามอย่าเพิ่งอะไรไปเข้าใจปะเฮ้ยจูแต่ไม่เคยกินนะ
แต่ไม่ค่อยกินเหรอ
วันไหนวันไหนสักสัก
มันสักวันอาทิตย์ไหม
อาทิตย์เหรอขอสักแบบพฤหัสนี้เลยได้ไหมรีบรีบรีบ
จินเจอร์แอลอร่อยมากตา
เอาจริงเหรอจริงเหรอ
กินแล้วโคตรจะหวานเลยมันซู่ซ่า
เฮ้ยจูจูจูอ่านเรื่องนี้ได้เหรออันเนี้ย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 
อ๋อ ใช่ใช่จูไปเห็นเรื่องนี้มาแล้วน่าสนใจมากเลยจูก็เลยโหลดเก็บมาไว้เนี่ย
ตาอ่านเหมือนกันตาอ่านเหมือนกัน
แล้วมันเป็นเรื่องยังไงอะตาคือจูเห็นเห็นแบบว่ามันเกี่ยวกับขนมหวานนะจูก็เลยแบบว่าสนใจ
ก็คือแบบว่าตัวเอกอะเป็นเชฟทำขนมหวานที่เก่งมาก แล้วเขาอยากทำขนมหวานที่แบบที่สุดในโลกแบบแต่ตุยก่อน ตามภาษาพล็อตอิเซไคนะคะเขาก็จะไปอยู่ที่อิเซไคแล้วก็ไปเกิดในโลกที่แทบจะไม่มีขนมอะไรเงี้ยตัวเอกเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบเจ้าผู้ปกครองคนถัดไป แล้วคุณพ่อก็แบบว่าแกจะต้องเป็นผู้ปกครองเมืองอันยิ่งใหญ่ ส่วนพระเอกก็คือแบบแต่ถ้าฉันขึ้นปกครองเมืองฉันจะทำให้อาณาจักรนี้เป็นอาณาจักรขนมหวาน อันนี้ก็คือมีความแฟนตาซีแล้วก็มีความขนมนี่เธอชอบยังไงล่ะลากูน่าจูจู
จูเห็นเขาว่าขนมหวานปุ๊บจูโหลดเลยอะ
เอ ก
ใช่
นี่
แล้วจูเป็นคนชอบหนุ่มโชตะ <laughs> ตัวเล็ก ๆ กระจุงกระจิ๋งอะเธอ แล้วฉันแบบ เฮ้ย นี่มันใช่เลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ อแล้วก็ทุกคนนะคะถ้าสนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะไปอ่านกันเยอะๆนะคะในลิงก์ข้างล่างนี้เลยเกิดใหม่ทั้งทีขอสร้างอาณาจักรด้วยขนมหวานนะคะในกวีบุ๊กนั่นเองจูจู
จ๋า
ไปไปอ่านกัน
ไป Let's go
อืม